น้องปลานิล ซ้ำนี่ละ ยอดพี่น้อง สี่น้องสี่อย่างเลยนี่น้องน้องอีปู กุ้ง อันนี้น้องอีกน้องปลานิล นี่น้องปลานิลเออสาเลย ปลานิลเออสาเลย อันนี้สุดท้ายน้องกุ้งพี่น้องสี่น้องสี่ อย่างเขาดีแห้งสูตรนี่ลองไปเฮ็ดมั้งเด้อกะทิครับผมเดี๋ยวเทกันเด้อครับ กัดเซานี่ครับผม ปลาปูกุ้ง หอยก็มี ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับมาเฮ็ดอาหารไปไอ้ ดัก กุ้งอีกสีสูตรนี้มันได้ ปลานิ่นใหญ่ ผมไม่ใส่ กะทิพี่น้อง มาเบิ่งเลยครับ ตัวนี้ห้ามขัวห้ามขัวแล้วอันนี้ไอ อาหารปลาดุก กะปิ ไข่ ผมก็สิเอาไอ้ กะทินี่ เทลงไปแทนน้ำเลยนะพี่น้อง ได้สูตรไหม ผมก็หลายๆสูตรละอันนี้ หลายอย่างของผม นมหมอกนมแมวกับปุงกะปิ อาหารปลาดุกกระเบิดเดี๋ยวเรื่องซ้ำเนี่ย เทลงไปเลย มันเอาลงทุนสิมันก็ได้ขึ้นอยู่ มันได้ขึ้นได้กำไรคนละเดี๋ยวกันเด้อครับ ประมาณนี้พี่น้อง ห่อเลยบัดนี้ พี่น้องเอาละ ประมาณนี้เลย พอกันนี้น้องนะครับเดี๋ยวผมไปส่อมไอ้ ตักไอ้มุ้งผมว่ามุ้งผมห่างสองสามอันละ ไปพอกันนี้น้องครับ พี่น้องน้อง ที่ใส่น้องละสองอันสามอันมานี่ สูตรกะทิ สิมันประมาณ ที่ถือปลานิ่นละ ไม่เศร้าละสูตรกะทิ ใส่หมองละอันสองอัน ใส่หลายหนองมาแถวนี้หนองหลาย โอ้เอา เบิ่งกันต่อไปเลย ไปแล้วอันหนึ่ง น้องหนึ่งพี่น้อง เป็นเล็ก จะมีหมิงกัน ใส่สีเล็กไปจังหน่อย ใส่สามอันสี่อันน้องนี่ น้องก็ใส่สี่ น้องก็ใส่สามเหลือสามไม่ใช่น้อง น้องฝากติดตามด้วยครับ น้องสุดท้ายพี่น้อง น้องปนิน ใส่ปนิน เบิ่งต่อไป ใช่พี่น้องมือนั้นรุ่นกันนะครับเด้อ น้องปนินตัวนี้เบิ่งต่อไปเลย น้องปนิน ติดตามเลยเด้อ เบิ่งกันต่อไปเลย เบิ่งน้องต่อไปได้บัดนี้ จะปนิน ลงน้ำละ เอาหนึ่งปีนบางหนึ่ง ไม่บ่ถือ ว้า พี่น้อง น้องกุ้งพี่น้องน้องกุ้งน้องกุ้งข้าวปูเลย สูตรนี้เขาดีดีว่ะ พี่น้อง กะทิได้พี่น้องสูตรกะทิได้ ไปเบิ่งกันต่อไปเลยครับ พี่น้อง น้องนี่ใส่สี่อัน ใส่สี่น้องหาน้อง น้องละสามอันสี่อัน น้องนี่น้องกุ้งครับผม ว้า โอ้เด็ดตัวนี้ พี่น้องโอ้ย ใส่หลายเหือได้นี่ สูตรนี้เด็ดดีวะ ว่าใส่ได้เนาะ โอ้ผ่านเลยพี่น้องเอ้ย เป็นกันอีกต่อไปครับผม สูตรนี้เด็ดอีหลีวะ ทั้งไง กุ้งทั้งปลา ใส่หลายเหืออะไรยังถือไข่อยู่เนาะ ตัวนี้เป็นไหน ให้อีกน้องนึง เอาเป็นไหนด้วยนี่ โอ้สูตรกะทิเนี่ยหน่อยดี ไปเบิ่งกันต่อไป แค่นึง น้องอีปู ใส่สองอัน โอ้อีปู อีปูคือเอา น้องอีปูเนาะ เด็ดอีน้องนี่ เขาสู้ยาง ตัวตัวนึง โอ้ใช่ปัญหา น้องสอง เบิ่งน้องต่อไปเลยครับผม มานี่ปูด้วยเหมือนน้องนี่ อีกน้องหนึ่ง อีปู อีปูคือหักแท้ เฮ้ย โอ้ย แล้วอีปูเด้อนี่ ได้พี่น้อง ได้อีปู อีปูคือหักแท้ พอแล้วพอแล้ว เห็นไหมพี่น้องเอ้ย ว่าน้องไอ้อันนี้ นี่น้องอีปูพี่น้องเอ้ยโผดแห้ง ให้เบิ่งต่อไปเลยเด้อ โผดให้อีปูพี่น้อง ให้เบิ่งต่อไปเลยครับ ลงน้ำแรกๆหนาว ไปมาอุ่นเว้ย อันนี้ โอ้ กุ้งน้อย ไม่ได้กุ้งน้อยมันใหญ่ประทันเนาะ อีดีเลย กุ้งตัวน้อย มันตัวใหญ่ถึกหลายดิ <laughs> ตัวน้อย พอได้อีกนะ ไปเบิ่งกันต่อไป ฟองเต็มเลย แสดงว่าถือ ถือเต่าบ่ อืม ฟองอย่างไร กุ้งน้อย ดูนะ กุ้งพี่น้องให้มันตัวหน่อย ตัวใหญ่เดี๋ยวมึงเนาะ อาหารแตก ตัวใหญ่เดี๋ยวมึง ให้มันต่อไปเลย ไปจับข้อมือนี่ สุดท้ายพี่น้องตัวนี้ คือว่า คืออยู่ แต่หาตะกุ้งตัวหน่อยนะ เดี๋ยวเด้อ กุ้งบ่เขามันเบิด ไปร่วมหยอดอยู่บ้านด้วยครับเด้อ